โอเคเรามาครับรถเร็วเล่นที่112จากเด่นชัยไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ก็วันนี้มีข่าวด่วนครับรถธรรมดาเลขที่201ยังไม่ออกจากรังสิตนะครับเพราะว่าหัวดีเซลตายที่รังสิตเรารอหัวมาเปลี่ยนนะครับ ผู้โดยสารใคร ที่จะรอรถธรรมดา201นะ ผู้โดยสารนะต้องใจเย็นนะต้องใจเย็นๆหน่อยเดี๋ยวหัวดีเซลจะมาเปลี่ยนแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกไม่นานครับว่าเดี๋ยวหัวดีเซลมาเปลี่ยนตอนไหนนะครับ ผู้โดยสารใจเย็นหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าผู้โดยสารนะอยากจะไปกินข้าวไปกินอะไรก็ตามสบายนะครับผู้โดยสาร ต้อมครับ4136
ที่นี่สถานีกลางที่นี่สถานีกลางจำไว้ค่ะที่จะลงจากสถานีกลางเปิดตรวจสอบดูชาวตลาดท่าน ที่การติดตัวมาจะเป็นสารในตัวที่ถูกต้องด้วยนะคะขับรถจากทุกการยาวนานที่ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่112โดยขบวนรถจากสถานีเด่นชัยไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีเกิดให้ท่านโดยสารและที่การที่นั่งไปหรือขบวนรถที่เรียบร้อยด้วยนะคะ ขบวนรถจากสถานีกลางไปอาจจะส่งรถจากที่สถานีกลุ่มไก่ชั้นหนึ่งสถานีกลางบริการรถไฟจังหวัดนครสวรรค์ต่อไปตามลำดับค่ะ
โอเครับไปนะรถเร็วเลขที่112ครับ วันนี้201หัวดีเซลตายนะครับที่รังสิตนะครับ